doctei Channel มาแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ของพี่หมอครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctei Channel นะครับวันนี้พี่หมอกำลังนั่งรถไปที่ Emporium นะครับ ไม่ได้จะไปเดินช้อปปิ้งนะ จะไปจอดรถที่ Emporium แล้วก็จะเดินไปหาคุณหมอบอลนะครับ วันนี้พี่หมอมีนัดกับน้องหมอบอลที่เป็นคุณหมอที่ดูแลเรื่องของหน้าให้กับพี่หมอเนาะ แล้วก็เราได้พูดคุยกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า ไม่ไหวแล้วหน้าตอนนี้รู้สึกว่า จะพูดตรงๆก็คือรู้สึกว่ามันมันมีมันมีเหนียงอะมันมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับเห็นไหมเวลาทำอย่างเงี้ยเออหลายๆคนก็จะบอกผมว่าจริงๆไม่เห็นต้องไปทำอะไรเลยหน้ามันก็อาจจะโอเคอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรหลายๆคนอาจจะคิดว่าพี่หมออาจจะอายุไม่เยอะนะครับจริงๆอายุก็เยอะแล้วนะครับประมาณนี้ผมก็ขึ้นเลขสี่แล้วนะตอนนี้มันเป็นช่วงที่เราจะต้องบำรุงแล้วก็เมนเทนสภาพผิวหน้าของเราไว้นะครับ พอเราขึ้นเลขสามเลขสี่เนี่ยปัญหาของเรามันจะเป็นเรื่องของความหย่อนคล้อยของผิวนะพอเรามาดูรูปภาพของเราตอนเด็กๆกับตอนปัจจุบันเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าหน้ามันแบบ มันจะมีความหย่อนๆนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็พยายามดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ทานวิตามินแล้วก็เรื่องของการ โดนแสงแดดน้อยๆอะไรต่างๆเนี่ยทากันแดดอะไรเต็มที่แล้วนะครับผิวหน้ามันก็เมนเทนได้ในสภาพที่ค่อนข้างดีเนาะดี <laughs> ชมตัวเองไม่มีใครชมก็ชมตัวเองเลยนะแต่เราก็อยากจะ รักษาสภาพผิวแล้วก็ texture ของใบหน้าเราให้เป็นแบบนี้ไปให้นานที่สุดเนาะเพราะว่าก็คงไม่มีใครอยากจะแก่นะแต่มีคนมาชมว่าเฮ้ยทำไมไม่รู้เลยนะว่าขึ้นเลขสี่แล้วเนี่ยมันก็เป็นความภูมิใจนะล่าสุดมีคนทักว่าอายุยี่สิบห้าไม่รู้มันต้องการอะไรมันต้องการแบบให้เลี้ยงข้าวหรือเปล่า <laughs> แต่เราก็ก็ก็ถือว่าเป็นคำชมนะอ่ะนอกเรื่องสรุปว่าวันนี้ที่ไปหาคุณหมอบอลนะครับจะไปหาที่คลินิกชื่อ Aestima Clinic นะครับอยู่ตรง บี ที เอส พร้อมพงษ์พี่หมอเลยต้องไปจอดรถอยู่ที่ Emporium นะเพราะว่าที่จอดรถตรงนั้นเนี่ยไม่แพงเลยสามชั่วโมงนะยี่สิบบาทแค่นั้นครับ แล้วก็เรามีนัดกันมาร์กยาชาก่อนวันนี้เราจะทำการยกหน้าครับยกกระชับหน้าโดยการใช้เครื่องนะครับเครื่องมือตัวนี้ไม่ใช่การผ่าตัดนะแต่มีผลเทียบเท่ากับการผ่าตัดเลยเนี่ยเป็นตัวใหม่ที่จะช่วยให้หน้าของเราเนี่ยย้อนวัยไปได้นะหวังว่าจะย้อนวัยไปได้อีกตั้งสิบปีเลยนะฮะอาจจะมีการเจ็บการ ร้อนนิดนึงที่ผิวหน้านะครับดังนั้นเนี่ยพี่หมอต้องไปมาร์กยาชาก่อนตอนเที่ยงนะครับตั้งใจว่าจะมาร์กยาชานานๆเลยเพื่อที่เราจะได้ take action ของเครื่องได้ให้มากที่สุดเนาะเพราะเราก็เสียตังค์แล้วเนาะเราก็อยากจะให้ได้เห็นผลชัดที่สุดเอออันนี้บอกก่อนเลยนะไม่ได้เป็นเคสรีวิวนะครับทำเองเสียตังค์เองเสียตังค์ให้ให้เพื่อนเลยเนี่ยแหละครับแต่ว่าเราอ่ะอยากจะได้ให้มันเห็นผลชัดๆเราก็เลยบอกเขาว่าจัดเต็มไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปถึงที่คลินิกแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตกันต่อครับ คลินิกอยู่ตรง บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ ถ้าเราไม่ได้ขับรถมาเราก็สามารถลงที่ บี ที เอส ได้เลยในคลินิกสีชมพูเนี่ยครับสีม่วงๆเนี่ยแต่พี่หมอจะเข้าไปจอดรถที่เอ็มโพเรียมก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างใน Aestima Clinic สาขาพร้อมพงษ์นะครับ แต่ว่าหมอบอลยังติดเคสอยู่ก็เลยให้เรามามักยาชากันก่อนนะ มาห้องนี้ใช่ไหมครับ ห้องนี้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเลยครับ นี่พนักงานเตรียมตัวต้อนรับแล้วนะครับ
เชิญห้องนี้ได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นห้องมาร์กยาชาแล้วก็ห้องทรีทเมนต์ด้วย
ใช่ค่ะเชิญคุณหมอห้องนี้ได้เลยค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าทำเครื่องอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อันนี้หมอบอลให้ทำเครื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเครื่องนี้เลย้ค่ะ
โอ Morpheus เลยนะ
เดี๋ยวให้คุณหมอนะคะ เปลี่ยนชุดแล้วก็มาร์กยาชากันก่อนเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะแป๊บหนึ่ง
แบบนี้เลยค่ะ
ครับ เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นชุดแบบชุดเหมือนอะไรวะเหมือนเหมือนชุดยูกาตะชุดซูโม่ญี่ปุ่นนิดนึงนะเออเพราะว่าวันนี้เราจะต้องมาร์กยาชามาถึงสะดือเลยนะครับ
Oh my
อ๋อ
ถึงรับรอง
god.
อ๋อถึงแค่คอนึกว่าถึงสะดือชุดคือแบบว่าแบกมาขนาดนี้หัวอย่างเงี้ยเนี่ยครับ
คอ ใช่ค่ะ
เนี่ยนะ
ไม่ได้ให้ปิดตา
เอาไม่ใช่ありがとうございますเหมือนเหมือนพนักงานขายซูชิไหม เหมือนแบบว่าปั้นซูชิ อะไรอย่างเงี้ยให้เครื่อง Morpheus นี่พี่หมอได้ยินชื่อมา นานพอสมควรตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วนะครับ ว่าเป็นเครื่องที่จะช่วยเรื่องของเอ่อ tightening นะครับ ช่วยให้หน้าแบบกระชับขึ้นแล้วก็เพิ่มคอลลาเจนให้กับใบหน้านะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเอ่อเลขสามเลขสี่แล้วนะครับ อยากจะให้หน้าตัวเองเนี่ยมันสตาร์ฟไว้ เพราะว่าคอลลาเจนของใบหน้าคนเราเนี่ยมันเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะครับ ต้องมาร์กยาชากันนานหน่อยประมาณสองชั่วโมงเลย
Oh my god.
จริงๆแล้วมาร์กยาชาแค่ชั่วโมงเดียวก็สามารถทำได้นะ แต่เนี้ยขี้กลัว ก็เลยขอทางคลินิกว่าขอสองชั่วโมง เอาแบบให้ชาไปถึงก้านสมองเลย
ชาหนามาก
เป็น ปาดเค้ก อันนี้เป็นแผ่นพลาสติกถนอมอาหารนะครับ เราก็จะทำการถนอมอาหาร โอ้โห ดูสิ มาร์กยาชาแบบละเอียด ทุกจุดแล้วครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับ หน้าเหนียงคอ เดี๋ยวเหนียงจะหายไปแล้วนะ เมื่อกี้ถ้านอนเห็นไหม มันจะมี กองกองนี้หน้ามันก็จะชาชานิดนึงนะครับ ตอนนี้พี่หมออยู่กับน้องบอลแล้วนะครับ น้องหมอบอลที่เป็นคนดูแลหน้าของพี่หมอเต้ยมาตลอดเลย
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้น้องบอลมาประจำอยู่ที่ Aestima Clinic วันนี้เข้าสาขาพร้อมพงษ์เนาะ
พร้อมพงษ์ใช่ครับ
โอ้เราก็พูดคุยกันแบบนี้เลย เอาแบบตอนที่หน้ายังยังรอยาชาออกฤทธิ์อยู่เนาะ ขอถามนิดนึงว่าตอนแรกอะตอนที่พี่ปรึกษาว่าพี่อยากจะให้หน้าพี่มันแบบยกขึ้นเนาะ
อืม
เราก็มีการ discuss กันอะว่าเราจะเลือกเครื่องอะไรบ้าง มันมีตั้งแต่ Ultraformer Thermage Ulthera Morpheus มันแตกต่างกันยังไงครับ แล้วก็ทำไมถึงเลือก
อ่าได้
Morpheus ให้
คือเครื่องยกกระชับหน้าจริงๆแล้วจะมีกลุ่มหลักๆอยู่สองคลื่นนะครับ ก็คือมีคลื่น radio frequency คลื่นนี้จะเป็นคลื่น อาร์ เอฟ เราเรียก อาร์ เอฟ เป็นคลื่นวิทยุนะครับ ตัวนี้จะจำเพาะกับการทำให้ไขมันหดตัวอย่างเดียว ก็คือทำให้ไขมันชั้นไขมันหดเล็กลง ก็จะได้แก่กลุ่ม Thermage กับเจ้าเจ้าตัว อาร์ เอฟ ที่เป็นที่เป็น Morpheus แต่เผอิญว่า Morpheus เนี่ยมันดันเป็นเครื่องที่ more than อาร์ เอฟ ก็คือมันเป็น needle อาร์ เอฟ ก็คือเป็นเข็มจิ้มเข้าไปที่ผิวนะครับ แล้วก็ปล่อยคลื่น อาร์ เอฟ เข้าไปด้วย แปลว่ามันจะหดไขมันด้วย แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนด้วยซึ่งกระตุ้นเยอะด้วย
อืม
เพราะมันเป็นเข็มสร้างบาดแผลได้เยอะกว่า
อืม
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ famous ก็จะเป็นคลื่นอัลตราซาวด์คลื่นอัลตราซาวด์ก็จะเป็น Ulthera กับ Ultraformer นะครับคลื่นนี้มันจะเป็นคลื่นที่เป็นคลื่นอัลตราซาวด์ที่ลงไปในผิวชั้นลึก
อืม
โดยที่ผ่านชั้นไขมันลงไป ก็คือลงไปถึงชั้นที่เราเรียกว่า SMAS
อืม
ซึ่งมันจะลึกประมาณ สี่จุดห้า มิลนะครับ
อืม อืม
ก็อันเนี้ยมันจะจำเพาะกับคนที่หน้าไม่ได้มีไขมันเยอะมาก แล้วอยากแล้วอยากยกกระชับ
อืม
ก็จะไปทำกลุ่ม
อืม
Ultraformer
อืม อืมอืม
ไปทำกลุ่ม Ulthera นะครับ
อ่าฮะ
ส่วนกลุ่ม อาร์ เอฟ จะเหมาะกับคนที่ต้องการความเดฟเดฟมากๆ ไขมันหายไปเยอะๆ
หน้าแบบเล็กๆไปเลย
ในในสองอันเนี้ย Thermage กับ Morpheus อะตัว Morpheus จะเล็กที่สุดเพราะว่าเป็นืเป็นเข็ม
อ ม
เป็นปล่อยความร้อนปล่อย radio frequency หดเนื้อคล้ายๆเรา
อ่า อ่า
เอาหมูไปวางบนหมูกระทะ หมูสดอะหมูสดก็จะหดตัวลง
อ่า ย่างเนื้อจนเนื้อหดเข้าไปเรื่อยๆอ๋อนะ
Morpheus คือแบบนั้นเลยพี่เต้ยเขาไม่ได้มีไขมันที่เยอะมากนะครับ ก็คือจริงๆทำแค่กลุ่มอัลตราซาวด์ก็พอ แต่เผอิญว่าความต้องการของคนไข้คือ
กิเลสเยอะนะ อยากได้หน้าเล็กๆหน้าเด็บเด็บ
อยากได้หน้า หน้าเป็นมดเป็นหนูเป็นยุงอ่ะเออท่าน
เออเอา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 หน้าเท่ายุง
ถ้าต้องการหน้าเท่ายุงก็ต้องใช้ตัวแรงที่สุดก็คือ Morpheus นะครับ
Morpheus นะ
มันจะตั้งไปถึงประมาณ สี่ มิล ซึ่งไปโดน SMAS ด้วยครับ
เอาให้โดน เอาให้ถึง
ถูกเอาให้ก็คือจะตั้งลึกสุดเลย
ใช่ ซึ่งเครื่องนี้จริงๆทำ body ก็ได้
ทำ body ก็ได้จะมีหัวอีกหัวหนึ่งจะเป็นหัว
อ๋อ
body
อ่า
หัวหัวที่ทำหน้าจะมี ยี่สิบสี่ เข็ม แต่หัว body จะมี
อืม
สี่สิบ เข็ม
จริง
ก็จะเจ็บกว่าหัว
จริง
body หัว body จะเจ็บกว่าหัวหน้า
แบบลงทุน โอ้ฟังดูแล้วเครื่องนี้คือแบบ ใครๆก็อยากลองนะ เอาจริงๆตั้งแต่ตอนแบบว่ามาเราก็ถ่ายรูปปุ๊บ แล้วก็โพสต์ลง Facebook อ่ะ มีแต่คนมาถาม
ใช่คนรู้จักเยอะแต่แค่หาที่ทำยากนะเพราะว่ามีคลินิกน้อยคลินิกที่มี
อ่า แล้วเขาก็ไลน์มาถามว่า เฮ้ย ราคานี้แพงไหมอะไรยังไงที่ไหนนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาใน
Aestima Clinic นะ
ใน Aestima Clinic ได้นะครับ
ครับสาขาพร้อมพงษ์
ถ้าเครื่องมันดีขนาดเนี้ยพี่ว่าพี่ซื้อไปไว้ที่บ้าน แล้วก็พี่จะได้ทำทุกๆสามเดือนเองดีไหม
ซื้อได้เลยพี่เต้ยประมาณ สามสี่ ล้านอ่ะเครื่องหนึ่งอ่ะ
อ๋อสี่ล้านเองนะครับ ก็
ใช่
ถือว่าเราฝากไว้ที่นี่ก่อนดีกว่า แล้วเราก็จะมาทำหน้าที่นี่บ่อยๆกัน
ถูกต้องนี่ว่าไม่คุ้มนะการซื้อไปที่บ้าน
ทุกๆสามเดือน หกเดือนแต่จริงผลมันน่าจะได้นานใช่ไหมรอบหนึ่งทำ
นะก็คือจริงๆอยู่ปีหนึ่งครับ
อ๋อปีหนึ่ง
แต่สมมุติถ้า result พึงพอใจแล้วอยากให้แบบ more than
อืม
ที่ที่เป็นแบบดีขึ้นไปอีกอ่ะเขาจะให้ทำถี่สุดได้สี่เดือนทำทีหนึ่งอืม
เออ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  อ๋อเหมือนพวกดาราเนาะเขาต้อง maintain หรือต้องเวอร์ไว้ความรู้สึก
อ่าถูกต้องใครใครต้องการความเวอร์
ความรู้สึกอยากเป๊ะตลอดเวลาอ่ะสามเดือนสี่เดือนมาซ้ำได้เลยอ่าได้ความรู้แล้วสรุปว่าเราเลือก
ใช่
Morpheus เพราะว่าเราสนองกิเลสตัวเองนะครับแค่นั้นแหละ
ต้องการหน้ายุง
ต้องการหน้าเท่ายุงโอเคทำเลย
โอเคได้เดี๋ยวเราเช็ดยาชาเดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนการทำ Morpheus พี่เต้ยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำพอก่อนนะพี่เต้ย
ต่อต่อต่อ
อ่า
เราจะเอาค่าแรงสุดตั้งแต่เคยทำมาในชีวิตนี้เลย
โอเค เอาแรงๆไปเลย
แรงมากๆ
แรงแรง
เอาให้เนื้อติดเข็มมาเลย
เออ
มันก็ต้อง fierce fierce กันไปเลยสิคะ Morpheus อะ
ใช่ Morpheus แปลว่า fierce มากขึ้น
แรกสุดคือเหนียง
โอเคครับ
อุ้ย จอยเอาออกไปเลย ใต้คางทั้งหมด เนี่ยจะมียี่สิบสี่เข็มนะเดี๋ยวเราจะมีเข็มขึ้นมา เห็นไหม นี่ประมาณนี้เลย
โอ้
พร้อมมีเข็มเสร็จพร้อมปล่อยคลื่น radio frequency
อยู่ๆน้ำตาก็ไหลไม่รู้ทำไม
เจ็บไหมพี่เต้ย
นิดหนึ่งครับเป็นแบบ เหมือนโดนน้ำมันกระเด็นใส่มีความร้อนอยู่ข้างใน แสบๆแต่ก็ทนได้ครับถ้าไม่คิดเยอะก็
เออมันจะแสบ
ก็จะไม่อะไรแต่นี้คิดเยอะ
ๆอันนี้เป็นคอด้านล่างเจ็บไหมครับพี่เต้ยอาจจะเจ็บนิดนึง
นิดหนึ่งครับ ไหวอยู่
ให้พี่เต้ยดูกระจกหน่อย
หมูหดเข้าไปหรือยัง
คอจะแดง ตำแหน่งที่ทำจะแดงแบบ
อือหือ
นี่ตอนนี้เราทำ
เออ
เราทำอันนี้ไปแล้วถ้าพี่เต้ยดูเนื้ออันเนี้ยจะอันเนี้ยจะหว่ำลงไปแบบเหมือนตอบลงไปเนี่ยครับก็จะเห็นเนื้อด้านนี้พี่เต้ยอาจจะหดหดเข้าไปติดแบบ
เออ ใช่ใช่ อืม
ลงแบบหดเข้าไปเลยแต่ตรงเนี้ยจะยังมีความเหนียงหย่อนอยู่เห็นไหมครับ
อืม
เนี่ยจะยังมีความหย่อนหย่อนแต่อันเนี้ยคือแบบมันตึงขึ้นเนี่ยมันมีสปริงเห็นปะ
จะเห็นตรงนี้มันฟึบตรงนี้มันจะปูดออกมาเพราะตรงนี้ยังไม่ได้ยิง
ใช่ตรงเนี้ย จะกระชับแต่ตรงเนี้ยยังไม่ได้ยิงนะครับมันเลยมันเลยหย่อนหย่อนมันเห็นแบบไม่เห็นขอบหน้า
เออ อืม
พี่เต้ยเป็นไงบ้าง
ไหว ต้องไหว
อันนี้พี่เต้ยรู้สึกไงอะความ
ก็เจ็บอยู่แต่มันมันเป็นเจ็บแบบทนได้อะมันเป็นแบบเหมือนร้อนๆใช่แต่ว่านิดเดียวแบบนิดเดียวมาก
อันแรกจะจะเป็นลึกที่สุดแต่อันเนี้ยไม่ลึกที่สุดแต่ว่าแสบกว่า
ๆอืม
น้ำตาเหรอ
อืมน้ำตา
หรืออะไร
เศร้าวันวาเลนไทน์
วันไทยคือวันพรุ่งนี้นะ
วันพรุ่งนี้คุณร้องไห้เลย
ที่บิดนี่คือ
เห็นว่าขาบิด
พยายามนอนให้สบายไง
อ๋อนั่นคือสบายแล้วเหรอ
อืม นี่คือน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มนะครับ เพราะว่าเห็นว่าหน้าข้างเนี้ย มันแคบเข้ามาแล้วนะครับ
ใช่ถ้าดูดีๆนะครับจะแคบตรงนี้จะดูกว้างๆกว่านะ
ใช่ใช่ อืม ใช่ เจ็บนิดนึงเจ็บทนได้ แต่ว่าน้ำตามันไหลออกมาเอง จริงๆ ไม่แต่มันเจ็บทนได้มันเจ็บมันเป็น microneedle ใช่ไหมครับ เป็นเข็มเล็ก
ใช่ใช่พี่เต้ยมันเป็นเข็มเล็กๆยี่สิบสี่เข็มใช่ไหมสมมติวันนี้เรายิงกันประมาณตอนนี้มันประมาณแปดร้อยช็อตแล้วแต่เราน่าจะยิงกันประมาณเก้าร้อยนะครับถ้าเรานับจำนวนรูเข็มที่จิ้มเข้าหน้าพี่เต้ยนะก็คือเอาเก้าร้อยคูณยี่สิบสี่
ๆอืม อืม อืม
เป็นหมื่นๆรูเข็มเลยอะ
ตอนนี้ก็ไปประมาณสองหมื่นรูบนหน้าแล้วนะครับ
แต่คอลลาเจนก็ก็เยอะด้วยนะก็คือมันจะเกิดมันจะเกิดการสร้างคอลลาเจนที่เยอะ
อืม นี่บริการนวดขานะครับ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของลูกค้านะครับ เขาบอกว่าช่วยได้เยอะมาก แล้วก็จะมีการประคบเย็นตรงคอด้วยนะครับ เรียกได้ว่างงแยกประสาทไม่ออกแล้ว ตอนนี้คือ ตรงขาก็สบายตรงคอก็เย็นๆ
มีคุณดูแลทั้ง ด้านล่างและด้านบนนะครับ
ใช่ครับ ดีดีช่วยได้จริงๆอืม
นะครับรูขุมขนจมูกกว้างๆมายิงได้เลย
อืมอืม อืม
หน้าผากพี่เต้ยเจ็บไหม
ไม่ครับทนได้
คนแรกที่ยิงประมาณพันสองร้อย พัน พันสามร้อย
Oh my god.
พันสามร้อยช็อต
คูณยี่สิบสี่
คูณยี่สิบสี่เข้าไป
เป็น
Oh my god.
เป็น post immediate immediate effect ใช่ไหมครับ มันจะต้องมี
immediate ใช่ ก็จะเป็นแดงๆนะครับ
เข็ม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวประมาณเดือนหนึ่งจะเห็นผลชัดๆนะครับ สูงสุดคือสามเดือนหลังวันที่เราทำนะครับวันนี้คนไข้จะต้องก็คือใช้เซตน้ำเกลือเช็ดหน้าก่อนนะครับ
อืม
แล้ววันรุ่งขึ้นถึงจะล้างหน้าด้วยน้ำปกติได้นะครับ ต้องเป็นน้ำสะอาดเนาะ
อืมอืม
แล้วก็วันนี้จะได้ ointment ที่ช่วย healing แผลไปทานะครับ ให้ทาประมาณ สามถึงห้า วันเช้ารอบเย็นรอบ ประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ย ก็กลับมาใช้สกินแคร์ทุกตัวได้ตามปกติเลย หน้ายุงแล้วละเอียดมาก
ยุงลาย ตอนนี้คือลาย
ยุงลายตอนนี้เป็นลายเป็นเม็ด
โอเค ย้ำอีกทีนะครับ อยากได้หมอเก่งๆทำหน้าให้แบบยกกระชับด้วยเครื่อง Morpheus Morpheus แปด หรือ Morpheus อะไรนะ
Morpheus Pro
เออ Morpheus Pro นะครับมาหาน้องบอลได้ที่
Aestima Clinic นะครับ สาขาพร้อมพงษ์นะครับ อยู่ บี ที เอส พร้อมพงษ์ทางออกสี่ จอดรถที่ เอ็มโพเรียมนะครับ อยู่ทุกวันจันทร์อังคารเสาร์นะ
เสร็จแล้วนะครับ นี่ออกมาจากคลินิกกำลังจะกลับบ้าน สภาพหน้าก็จะยังมีความแดงอยู่นะครับ เหมือนไปตากแดดมาเลยนะ แล้วก็เราจะเห็นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดเองไปหรือเปล่า คิดไปเองหรือเปล่าว่า มันก็เหมือนจะหายไปนะครับ ตรงตรงตรงนี้ยังมีอยู่หน่อยนึง อืมจะดูแบบ หน้าดูแบบเดฟขึ้น ตึงขึ้นนะฮะ สภาพค่อนข้างเละนิดนึงเรายังไงเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูนะครับว่ารูป before แล้วก็ after สักอีกสักสองสามวันแล้วกันนะให้หน้ามันหายแดงก่อนนะว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไหมนะครับแต่ในระหว่างที่ทำเนี่ยก็แอบรู้สึกนะว่าเออตอนเขาทำเหนียงไปครึ่งหนึ่งแล้วให้ดูเทียบเอ้ยมันหายไปจริงๆข้างหนึ่งก็แก้มก็แบบ เล็กไปเลยข้างหนึ่งหน้าแคบเข้ามาเลยตอนนี้มันทำทั้งสองข้างแล้วก็มันมีความระบมนะหน้ามันก็แดงแล้วก็อาจจะบวมขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมอด้วยนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืม Subscribe ให้พี่หมอด้วยนะครับ